เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือสบยช กรมการแพทย์ เปิดการอบรมหลักสูตรการบำบัดฟื้นฟู สมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดรูปแบบมินิธัญญารักษ์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีแพทย์หญิงอัมพร เบญจพลพิทักษ์ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมการแพทย์ เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมทั้งบรรยายพิเศษ ในหัวข้อ นโยบาย และแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานมินิธัญญารักษ์ นายแพทย์ไพโรจน์ สุรัตนวณิช รองอธิบดีกรมการแพทย์กล่าวรายงาน เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากร ผู้ให้การบำบัดรักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยยา และสารเสพติดในโรงพยาบาลที่จัดตั้ง มินิธัญญารักษ์ ซึ่งจะส่งผลให้ผู้ผ่านการอบรมมีความมั่นใจในการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยเสพติดทุกระยะ ผู้เข้ารับบริการเกิดความเชื่อมั่น และได้รับบริการที่ดีมีมาตรฐาน โดยสบยช ร่วมกับโรงพยาบาลธัญญารักษ์ทั้ง หก แห่ง กำหนดจัดการอบรมหลักสูตรการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดรูปแบบมินิธัญญารักษ์ขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคทฤษฎี ห้า วัน ภาคปฏิบัติ ห้า วัน พร้อมกันทั้ง สี่ ภาคทั่วประเทศ ผู้เข้าร่วมพิธีได้แก่ คณะผู้บริหาร สบยช และผู้เข้ารับการอบรม ณ ห้องประชุมพลเรือตรีนายแพทย์วิทูลแสงสิงแก้ว ชั้น ห้า อาคารอำนวยการ